กลับมาอีกครั้งกับ Marvel นะฮะ Marvel Duel ซึ่งปกติเนี่ยเราเลิกเล่นไปแล้ว เรา วันนี้มาอวดอีโก้นะฮะการ์ดที่ใครๆ เขาก็ ต่างอยากได้นะฮะ ผมเลิกเล่นไปแล้วนี่กลับมาเพราะว่ามัน craft อีโก้เล่นได้แล้ว craft ตัวอื่นด้วยจริงๆอีโก้ไม่ได้ชอบนะฮะ แต่ว่า พอเกมมันปรับใหม่อ่ะ มันสามารถ craft การ์ดเองได้แบบเยอะๆแล้วเนี่ย ก็เลยกลับมาเล่นนะฮะแต่เราจะมา craft ตัวอื่นนะฮะแต่วันนี้จะมาอวดอีโก้ไม่ใช่อวดเล่นให้ดูนะ อวดวิธีฆ่ามัน วิธีฆ่ามันเนี่ย คือแบบใครเจอก็ต้องกลัวมันตีที300-400มันตีเป็นพันนะมันมีการ์ดฆ่าอีโก้อยู่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะใบแรกคือ Moonstone มันก็ไม่ได้ 100% นะเพราะว่า Moonstone เนี่ย ไหนวะเรา craft มาแล้วอยู่ไหนวะ นี่ Moonstone เนี่ยเวลามันยืนหน้าใครอ่ะ มันจะสาบตัวนั้นอ่ะให้มีพลังเหลือหนึ่งเพราะงั้นอีโก้มึงจะตีเป็นพันก็ตามอ่ะ แต่ถ้า Moonstone ยืนอยู่ข้างหน้ามัน พลังมันจะเหลือหนึ่งเลยซึ่งเราก็ควรทำให้เป็น4ดาวอ่ะเพราะเราไม่รู้มันจะยืนตรงไหนไงบางทีมันไปยืนท้ายสุดเรายืนตัว2ไงเพราะอีโก้เนี่ยมันจะชอบอยู่เป็นตัวที่2เนี่ยตัวแรกจะเป็นเกรเดเตอร์ ไอ้เกรเดเตอร์เนี่ยเดี๋ยวยังไม่ต้องสนใจมันหรอก อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเอา มูนเนี่ยไม่ใช่มูน Moon Dragon ยืนตัวที่2ปุ๊บเนี่ย อีโก้ยืนตัวสุดท้ายมันก็ไม่โดนไงไม่โดนคำสาปไงเพราะงั้นก็ทำ4ดาวไว้นะหรือไม่ก็เดาเอาอะว่าเขาจะตั้งตรงไหนนะอันนี้ก็ยากหน่อยส่วนว่าไอ้ที่ชะงัดเลย 100% ก็คืออันนี้ มันเป็นคำสาปของเฮล่า เป็น skill ของเฮล่า นี่ skill หน้าตาคล้ายๆ Scream เนี่ยเคาะกรรม อันนี้เนี่ยเวลาเรา อยากจะสาปอีโก้ใช่ไหมเราต้องมีอีโก้ไว้กับ deck ไว้ แล้ว พอเราได้อีโก้มาเนี่ยเราก็กด skill สาปใส่มัน มันจะหายไปจากเกมนะของเราอะนะแต่ของศัตรูเนี่ยมันจะพลังเหลือ1เข้าใจป่ะนี่แหละการสาปอีโก้ อันนี้คือ 100% นะฮะแล้วก็ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือไอ้มิสเตอริโออ่ะ แต่มันก็สุ่มอ่ะ มิสเตอริโอมันอยู่ไหนนะอยู่สไปเดอร์แมน ใช่ตัวนี้หรือตัวนี้วะตัวนี้วะ เนี่ยคือถ้ามันตายปุ๊บเนี่ยมันจะสาบ นะสาบตัวละครหนึ่งตัวจากทั้งสองฝั่งคือ random เลยนะ random ทั้งบอร์ดนะฮะ ให้กลายเป็น Black Symbiote ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามัน4ดาวมันสาบ8ตัว <laughs> คืออีโก้มึงต้องโดนนะมึงต้องโดนแต่ถ้าซวยก็โดนฝั่งเราหมดก็ไม่รู้นะฮะมันเป็น random นะฮะอันนี้ก็50-50ตัวนี้ แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งที่พอช่วยได้ก็คือ เด็กไฮด้าอยู่ไหน ตัวซีโม่นะบารอนซีโม่ บารอนซีโม่เนี่ยมันไม่ได้ คือเวลามันตายอ่ะมันไม่ได้สาบอีโก้ได้นะแต่มันไปสาบอาหารของอีโก้คือ Gladiator เพราะอีโก้มันต้องกิน Gladiator ใช่ไหม ไอเนี่ยมันจะสาบ Gladiator ให้เป็น กลายเป็นทหารโง่ๆตัวหนึ่ง <laughs> อีโก้ก็แดกไปได้2 บาทไอ้สัส งืดทีนี้ก็ เราขี้เกียจอวด การ ปราบอีโก้แล้วอะ เพราะว่าเราขี้เกียจนะ ไปเลยดีกว่า เบื่อ